สวัสดีครับ พบกับ Car of Snow กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เป็นหนึ่งในรถซุปเปอร์คาร์ที่ถูกสื่อมวลชนติดตามข้อมูลอย่างละเอียดมากที่สุดในเวลานี้สำหรับ Ferrari เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รถซุปเปอร์คาร์ตัวท็อปรุ่นใหม่ ตัวตายตัวแทนของ Enzo ล่าสุดหัวหน้าทีมนักออกแบบของ Ferrari ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เรายังคงต้องการรูปลักษณ์ด้านหน้าที่ได้แรงบันดาลใจจากการรถแข่ง เอฟ วัน แต่จะไม่เหมือนกับ Enzo อย่างแน่นอน ดีไซน์ภายนอกของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ได้รับความนิยมจากผู้บริหาร Ferrari ว่า ล้ำอนาคตและมีเอกลักษณ์ โดยมีการเผยว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นที่สุดของรถทุกรุ่น ทุกสิ่งทุกอย่าง ผสมผสานกัน ทั้งสุนทรียภาพและเทคโนโลยีของ Ferrari อย่างลงตัว ขณะที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของค่ายม้าลำพองกล่าวว่า ซุปเปอร์คาร์รุ่นนี้เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากรถรุ่นแข่ง เอฟ วัน สู่รถบนท้องถิ่นบนถนนอย่างยอดเยี่ยม ที่สุดเท่าที่เราเคยทำมา พูดง่ายๆก็คือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุดเท่าที่ Ferrari จะคิดค้นได้ในยุคปัจจุบัน โดยเน้นให้มีความโดดเด่นสูงสุด สานต่อตำนานซุปเปอร์คาร์ชั้นเลิศอย่าง จี ที โอ เอฟ สี่สิบ เอฟ ห้าสิบ และ Enzo โดยหัวใจสำคัญคือ โครงสร้างโมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งผ่านการวิจัยและพัฒนามานานกว่า สาม ปี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะมีระยะฐานล้อและส่วนสูงที่ใกล้เคียงกับ Ferrari สี่ห้าแปด โดยได้รับการยืนยันว่าจะใช้ขุมพลัง วี สิบสอง ความจุกระบอกสูบ หกจุดสาม ลิตร แบบเดียวกับที่วางอยู่ในรุ่น เอฟ สิบสอง ที่ได้ชื่อว่าเป็นรถโปรดักชั่นที่ทรงพลังที่สุดของ Ferrari เวลานี้ แต่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะใช้ระบบไฮบริด เพิ่มพละกำลังและลดการปล่อยแก๊สมลพิษ Ferrari เคลมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง จะลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และปล่อยมลพิษน้อยลงกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ระบบขับเคลื่อนจะมีตัวช่วยอิเล็กทรอนิกส์ครบครัน อาทิ ระบบควบคุมแรงบิดในโค้ง ระบบป้องกันการลื่นไหล และระบบการจ่ายการแรงเบรก ซึ่งจะช่วยเพิ่มสมรรถนะการควบคุมได้มากยิ่งขึ้น ทั้งในสนามแข่งและบนท้องถนนทั่วไป ขณะที่แบตเตอรี่ก็ถูกพัฒนาให้มีน้ำหนักเบา เพื่อรักษาอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักแบบเดียวกับที่ใช้ในรถ เอฟ วัน คาดว่าเราจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของ Ferrari เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Snow นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุย และแนะนำกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา